สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้าครับ เริ่มจากเรามาดูปัจจัยที่ผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันก่อนนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และก็อ่าวตังเกียนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ จากภาพถ่ายของดาวเทียมก็เห็นได้ว่า พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรามีเมฆปกคลุมบ้าง โดยส่วนมากก็จะอยู่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากก็จะอยู่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 34-38 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน